สวัสดีค่ะทุกคนเรามาฟังเสียงนกร้องกันเนาะ
เอาคุยให้ฟังหน่อยค่ะ
นกขุนทอง
คุยให้ฟังหน่อยค่ะ
เรียกแม่หรืออะไร หรือเสียงเขาร้องแบบนี้ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ แต่ว่านี่เขาจะเรียกทั้งวันแต่ทีนี้ ถ่ายข้างหน้าเขาเขาจะไม่
มีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
เขาจะตกใจเขาจะไม่พูดนั่นไงมีเหมียวน้อยอยู่ข้างหลังซนมากคุณน่ะปีนขึ้นมา
เจ้าดื้อ เจ้าดื้อแมวเหมียวดื้อ
ลงไปแล้ว
เวลามาถ่ายไม่พูดซะแล้ว
ถ่ายตรงๆเขาไม่พูดไม่ร้องนะคะเดี๋ยวเรามาแอบอยู่ข้างหลังกัน ฟังเสียงเขาร้องนะคะเสียงเรียกแม่เสียงเขาร้อง ได้ยินไหมคะนั่นแหละค่ะเสียงเขา บ้านอยู่ใกล้ถนน ได้ยินแต่เสียงรถอะค่ะ เสียงรถเสียงนกเสียงไก่ ร้องทั้งวันแม่ แม่ แม่ ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยินแต่เสียงคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ